โลกใบนี้มีแต่อัญมณีเต็มไปหมดเลยแต่จะมีอัญมณีอยู่ชิ้นหนึ่งที่มีความหวานมากกว่าสิ่งอื่นใดก็เพราะว่ามันทำมาจากขนมหวานยังไงล่ะ <laughs> ซึ่งก็ล่อตาล่อใจจอมโจรขนมหวานเป็นอย่างมากอีกด้วย
Uh-huh.
เลเซอร์รักษาความปลอดภัยอย่างนั้นเหรอแต่นักย่องเบามือโปรผ่านอุปสรรคที่ยากเย็นกว่านี้มาก่อนแล้วเธอก็ได้หายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอพร้อมกับการก้าวเท้าช้าๆไปอย่างมั่นอกมั่นใจอลิสถึงจุดหมายปลายทางแล้วล่ะลาน่าเร็วเข้าสิเต้นผ่านควันเลเซอร์อย่างนั้นเหรอ
Yeah.
การที่มีคู่หูมันก็ไม่ได้เจ๋งเสมอไปหรอกนะโอ้โหว้าวว้าวสวยมากเลยอ่ะอยากจะลองชิมบ้างจังนี่เธอจะบ้าไปแล้วเหรอนี่มันอัญมณีนะ
Whoa! Oh.
ดูเหมือนว่าแรงจูงใจในการขโมยของตีนแมวทั้งสองคนจะต่างกันซะแล้วแต่ภารกิจของพวกเธอนั้นก็คือเรื่องเดียวกันนั่นก็คือการขโมยอัญมณีไปให้ได้แล้วปุ่มนี้มันคืออะไรหรอกดปุ่มนี้ด่วนถ้าเกิดว่าคุณเจอขโมยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเธอเป็นขโมยว้าวว้าวแบบนี้แหละที่ฉันต้องการอย่านะอย่าอย่าขอร้องละเหมือนว่าจะมีคนไปยุ่งกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกซะแล้วไรอันชักจะเบื่อหน่ายเต็มทนแล้วเขาจะต้องพักยืดเส้นยืดสายสักหน่อยแล้วเซถึงเวลาที่ภารโรงคนนี้จะได้กลายเป็นฮีโร่สักทีตำรวจผู้พิทักษ์ขนมหวานกำลังมาแล้วจ้า
Hmm.
โอ้โหแย่แล้วสิแย่แล้วลาน่ากดปุ่มนั้นซะแล้วอ่ะเราจะต้องวิ่งหนีกันแล้วล่ะแต่ไม่มีอะไรจะหยุดขบวนรถไฟแห่งความยุติธรรมนี้ได้อายายพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วสร้อยคอมันหายไปไหนซะแล้วล่ะอ๋อจับได้แล้วแม่สาวน้อย ยินดีต้อนรับสู่เรือนจำขนมหวานนะจ๊ะแม่สาวน้อยแต่ว่าก่อนที่จะเข้าห้องขังพวกเธอจะต้องส่งสิ่งของต้องห้ามมาให้หมดก่อนเตรียมตัวที่ค้นตัวได้เลยนี่เราจะต้องทำแบบนั้นจริงๆด้วยเหรอไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นแล้วก็ห้ามนำเอาอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปด้วยถ้าทางพวกเธอจะมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพติดตัวมาด้วยเยอะเลยฮะเอามาซะดีๆมีอะไรมากันบ้างฮะมะเขือยาวกระเทียมแล้วมีอะไรอีกล่ะฮะแตงกวาอย่างนั้นเหรอเยี่ยมแล้วก็ผักอีกมากมายเธอ ดูเหมือนว่าจะซ่อนอะไรเอาไว้อีกนะโอ้โห ฟักทองก็ด้วยเหรอเอาเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้โหยามคนนี้ใจร้ายจังเลยฉันไม่อยากจะคุยกับเขาแล้วงั้นก็อย่าทำให้จับได้สิแม่นางแต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนอะไม่มีโจรที่ไหนมีจุดจบแบบนี้กันหรอก ยิ่งกับยามที่เข้มงวดแบบนี้ด้วย จอมโจรขนมหวานสุดโกรธแค้น อันนี้ชุดของพวกเธอ อีแหวะแหวะน่าขยะแขยงชะมัดเลยไม่รู้ว่าใส่มากี่คนแล้วเนี่ย หวานดีจังเลยแฮะไม่ได้การแล้วล่ะเราจะต้องหาวิธีออกจากที่นี่ไปให้ได้ลาน่าทำอะไรของเธอเนี่ยเอาเวลาไปคิดหาทางหนียังจะดีกว่าก่อนในเมื่อขังจอมโจรเรียบร้อยแล้วคุณก็ต้องพักผ่อนได้แล้วล่ะ
Mm.
แล้วในหนังเขาแหกคุกกันยังไงนะคิดเอ๊ะแผนผังเรือนจำเหรอรู้ว่าจะเป็นแผนการแบบว่าขุดอุโมงค์ออกไปเฮ้ยนี่ดูขนมพวกนั้นสิลาน่าก็คือลาน่าอยู่เหมือนเคยแม้จะเข้ามาอยู่ในคุกแล้วก็ตราบใดที่ยังมีเจ้าหนอนเยลลี่อยู่โลกนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนักลาน่าทำอะไรของเธอเนี่ยเฮ้ยอีหนอนน่าขยะแขยงชะมัดเลยชิมดูบ้างสิงาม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 ช่วยด้วยอลิสไม่อยากอยู่ในนี้อีกต่อไปแล้ว
Hmm.
การโทรหาใครสักคนแค่ครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ไปตลอดกาลทำความสะอาดห้องขังอย่างนั้นเหรอครับได้ครับผมได้ครับลาก่อนนะตราเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งและไม้ถูพื้นจงเจริญข้าไม่ใช่ยามอีกต่อไปแล้วข้าคือพานโรง น่าทึ่งเหลือเกินที่แค่เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้คนมีความสุขได้ขนาดนี้แล้วการทำความสะอาดสะอ้านที่ดีก็ต้องใช้ขนมเล็กๆน้อยๆ อร่อยจังเติมกลิ่นด้วย M&M อีกสักนิดดีกว่าแค่นี้เขาก็เริ่มทำความสะอาดได้แล้วห้องขังจะต้องหวานแหววและจะต้องสะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วพื้นห้องขังก็ต้องสะอาดสะอ้านด้วยเหมือนกันนะอย่ามาขวางทางฉันสิ
Oh.
น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ปะล่ะ สิ่งเลวร้ายที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือการเหยียบพื้นที่เพิ่งถูใหม่ๆ ประตูห้องขังเปิดอยู่นี่แหละคือโอกาสที่ดีที่เราจะหนีไป และก็มีอย่างหนึ่งที่นักโทษคาดไม่ถึงนั่นก็คือน้ำยาถูพื้นที่แสนจะวิเศษที่จะไม่มีรองเท้าคู่ไหนๆหลุดลอดไปได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นว้าวขอโทษทีนะจ้าที่รักได้เวลากลับเข้าไปอยู่ในห้องขังของเธอแล้วจ้าการทำความสะอาดได้สิ้นสุดลงแล้วเราก็สามารถกลับมาทำงานเก่าได้แล้วสิเนาะตำรวจผู้พิทักษ์ขนมหวานก็ได้กลับมาทำหน้าที่เก่าตามเคยแล้วจ้าเงียบกันเข้าไว้นะเข้าใจกันบ่ แต่ทำไมแต่ละวันมันช่างได้ยาวนานเหลือเกินอลิสทั้งเบื่อแล้วก็เศร้าๆฉันอยากจะกลับบ้านกลับบ้านฉันจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้แผนการของพวกเรานั้นเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วเราจะออกไปจากราวนี้แล้วก็วิ่งเลยนะเข้าใจไหมแต่ก็ดูเหมือนว่าลาน่านั้นจะรักขนมหวานมากกว่าอิสระซะแล้วเราไม่มีเวลากันแล้วนะนี่ดูสิไรอันกำลังเผลออยู่
อะฮะ
เราอ่อนมากๆเลยอะแต่ก็คงผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย อ๋ออย่านะอย่าช่วยด้วยนี่ช่วยผลักก้นฉันทีสิให้ฉันผลักไปข้างหน้าหรือว่าดึงมาข้างหลังดีล่ะ
Hmm.
มีเพื่อนแบบนี้คงช่วยอะไรให้มันดีขึ้นไม่ได้หรอก นั่นเสียงอะไรน่ะอ๋อจับได้อีกแล้วนะแม่สาวน้อยออกมานะ โอ้ยเย่เราชนะโอ้ลาน่าเอ้ยเธอทำพลาดอีกแล้วนะ ความล้มเหลวหลายครั้งหลายคราวก็ทำให้หมดกำลังใจได้เช่นกันเราคงจะเหี่ยวเฉาอยู่ในนี้ตลอดไปใช่ไหมอลิสอารมณ์เสียมากๆมื้อเที่ยงมาแล้วสาวๆอู้ขนมอีกแล้วเหรอถ้ากินขนมหวานมากแบบนี้มีหวังฟันได้หลอกันแน่ๆเลยอย่างน้อยๆไข่นี่ก็หน้าตาเหมือนอาหารปกติเนาะอลิสดูนี่สิฉันกินขนมหวาน
Hmm.
อ๋อไอเดียนี้เจ๋งเลยแม้ว่ามันจะมาจากลาน่าก็เหอะตราบใดที่ทำให้ยามนั้นไม่เห็นอะไรสวัสดีครับผมทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอทำงานอยู่จ้าใช่หน้าที่สำคัญที่สุดครับคือว่าแผนมันเป็นอย่างนี้นะฟังดีๆล่ะเราจะต้องปลอมตัวเป็นขนมหวานโชคดีที่ขนมในคุกนั้นมีแต่ชิ้นใหญ่ๆเรียบร้อยละกลานเข้าที่กันได้เลยแล้วเธอก็อย่าเผลอทำตัวซื่อบื้อเชียวล่ะ งานรักษาความปลอดภัยเป็นทั้งงานที่เงียบและสงบเอามากๆก็มันเฉพาะในตอนนี้อะนะ สัญญาณเตือนภัยมีผู้หลบหนีพวกเธอหนีไปแล้วได้ยังไงกันน่ะเอ๊ะลูกกวาดนี่มันน่าสงสัยดีจังแฮะเย้การปลอมตัวพวกเราได้ผล yes ตอนนี้พวกเธอจะต้องแอบออกไปในตอนที่ยามกำลังสติแตกเรากำลังจะหลบหนีกันได้แล้วอีเดี๋ยวนะมันแมลงสาบอย่างนั้นเหรอไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะจัดการเองครับจับได้แล้วฉันไม่มีวันลดโทษให้พวกเธอแน่ทำไมถึงได้โชคร้ายขนาดนี้นะฉันเกือบจะได้ลิ้มลองรสชาติแห่งอิสระอยู่แล้วไม่มีอะไรจะเข้าคู่กับขนมหวานได้ดีไปกว่าชาร้อนๆอีกแล้วล่ะส่วนจอมโจรขนมหวานยังคงโศกเศร้าอยู่ความหวังที่หลบหนีนั้นมันก็ได้หายวับไปต่อหน้าต่อตาพวกเธอ <laughs> ฉันจะต้องตายอยู่ที่นี่แน่เลยเพราะสร้อยโง่ๆเส้นนั้นแท้ๆเลยแต่จะว่าไปก้อนนี้มันจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆมีทางเดินสู่อิสรภาพซ่อนอยู่อย่างนั้นเหรอนั่นก็หมายถึงจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะนี่เพื่อนจ้าเพื่อนจ๋ากินขนมซะหน่อยไหมโอ้โหว้าวว้าวโชคดีจริงๆเลยที่เพื่อนร่วมชะตากรรมกินอะไรก็อร่อยไปหมด
Hmm. Uh-huh.
ยำยำเค้กช็อกโกแลตนี้อร่อยมากๆเลยอ่ะ
อะฮะ
เอาอีกคำนะอร่อยใช่ไหมล่ะฮะคุณสามารถป้อนกำแพงให้เธอกินได้ทั้งแผงแต่ล่าหน้าก็ต้องมีวันอิ่มบ้างแหละนะโอ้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 ต้องดื่มน้ำหน่อยแล้วล่ะเหมือนปีศาจความหวานตัวร้ายกำลังเข้าสิงร่างของเธออยู่ชาร้อนๆข้ากำลังจะไปหาแกแล้วแม้แต่ลูกกรงก็ต้านทานความกระหายน้ำไม่ไหวคนเราจะไม่เป็นตัวเองเวลาที่หิวน้ำสุดๆขอบคุณนะไปละโอ้ my god โอ้ my god ฉันสร้างตัวอะไรขึ้นมากันเนี่ยหวังว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะไม่ทำร้ายคนที่สร้างมันขึ้นมานะทำลายลูกกรงเพราะหิวน้ำเนี่ยนะเป็นคุณจะใช้มุกนี้เพื่อหลบหนีไหมอะ ไรอันคืออัจฉริยะแห่งการไขปริศนาลูกกวาด และแถมยังเป็นตัวพ่อแห่งสูตรขนมซะด้วย ได้เวลาเดินเล่นบนดาดฟ้าแห่งเรือนจำขนมหวานแล้ว ว่าแต่ลูกกวาดของฉันอยู่ที่ไหนนะ ซ้อมโซนขนมหวานเบื่อหน่ายสุดๆการนั่งอยู่ในผนังกั้นสี่เหลี่ยมทำให้อ่อนเพลียสุดๆเลยอะแต่ก็ดูเหมือนว่าลาน่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ นี่คุณนักโทษเราไปเดินเล่นกันซะหน่อยไหมอะใครบ้างล่ะจะไม่อยากไป
Hmm.
เป็นโอกาสที่ดีที่จะหลบหนีเลยล่ะ โธ่โอ้ยไม่น่าดีใจเลยเราลูกกวาดยักษ์ไม่นะไม่ แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะโต้แย้งอย่างน้อยๆเราก็จะได้สูดหายใจอย่างเต็มปอดและได้ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยเนาะ แม้แต่ยามผู้เหี้ยมโหดก็ใจดีเป็นเหมือนกันนะ แล้วก็ควรเฉลิมฉลองด้วยรางวัลอันแสนหอมหวาน อมยิ้มแสนอร่อยคุณจะคาดหวังอะไรจากลาน่าไปได้อีกส่วนอลิสนั้นก็ชอบของขวัญชิ้นนี้เหมือนกันก็ในความเป็นจริงคุณไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้เลยนะสิแล้วก็ได้เวลานอนกลางวันของไรอันพอดีพอดีเป๊ะกุญแจก็ได้ห้อยอยู่แค่เอื้อมมือเฮ้เฮ้เฮ้อีกนิดเดียวเอง
อะฮะ
แต่ค่อนข้างเสียดายที่มันเป็นไปไม่ได้ แค่นั่งกินขนมเฉยๆจะทำให้วุ่นวายไปทำไมกันเนี่ยฮะนี่ดูนะว่าฉันทำยังไง ว้าวว้าวมีบางอย่างที่เธอทำได้ด้วยหรือกุญแจอมยิ้ม ว้าวว้าวเจ๋งเป้งที่สุดเพื่อนเอ๋ยเอามานี่สิเร็วๆอลิสลืมความโกรธแค้นไปเสียสนิทเย้อิสรภาพคู่หูของฉันไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่ฉันคิดเอาไว้แฮะแต่ว่าพักความรู้นี้เอาไว้ก่อนเนาะได้เวลาวิ่งแล้ววิ่ง คุณชอบวิดีโอขนมหวานตอนใหม่ของเราไหมและคุณชอบโจรสาวคนไหนมากกว่ากันเหรออลิสหรือว่าลาน่ากันละจ๊ะบอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะถ้าคุณสนุกสนานก็อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้นะแล้วถ้าคุณเพิ่งจะเคยดูแล้วล่ะก็กดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทูม ทูม SELECT ยังไงล่ะ